สวัสดี Valorant ชาวไทยทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปแข่ง Valorant ครับผม แต่ในวันนี้นะครับพิเศษหน่อยนะฮะเพราะว่าคุณกำลังอยู่ในทัวร์นาเมนต์การแข่งขันที่มีชื่อว่า MasineeTournament นะครับผมเป็นทัวร์นาเมนต์ของคนไทยที่จัดขึ้นโดยคนไทยด้วยกันเองครับผมและทีมที่จะมาแข่งกันในคลิปนี้นะครับผมคือ ULTRA สู้กับ RTYM ครับผมผมบอกเลยนะครับว่ายิงกันโคตรเดือดนะครับคือทั้งสองทีมเนี่ยเล่นได้สูสีกันมากเลยนะ จากรูปนี้นะครับจะเห็นได้ว่าคนที่ดูคลิปผมส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่ได้กด subscribe นะครับ ดังนั้นถ้าหากคุณยังไม่ได้กดนะครับก็ช่วยกดให้ผมเบาๆที่เดียวครับผมเอาละครับถ้าหากใครกดแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากแล้วครับ แล้วก็เชิญไปรับชมกันเลยครับ
กลางให้เราเข้าเอ้ยเข้าเข้าเอหมดเลยดีกว่าไปไป
จริงๆเซตตรงนี้ดีกว่า
โถมเลยนะโถมเลยนะ
ถมเลยถมเลยถมเลย
เดี๋ยว smoke heaven ให้
มันวิ่งมาจาก B มันวิ่งมาจาก B
smoke ละ smoke หมดละ smoke หมดละ smoke smoke
ตรงนี้
เฮ้ยไม่
โอเคโอเค
เฮ้ยมัน
โอ้โห
เข้าหัวไม่ตายร้อยร้อยห้าร้อยห้าเสียเจ็บมากเสียเจ็บมาก
โอ้โหโคตร
เข้าหัวไม่ตายเฉย
ได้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 กูไม่ได้เล่นจุกดกนะ เล่นเล่นเดี๋ยวเล่นค่อยตอนบุกตอนบุกแบบตอนระบุกก่อนค่อยเล่น
พิษเหรอ
กระลาดนะกระลาดกระลาด
เสียงอยู่
ไม่เก็บลูกได้ปะหรือมันเก็บแล้ว
ไม่ได้โดนโดนเจ็บไหมเข้ากระดาษ
สามารถสามารถ
จัดจัดเพื่อนมันบายสู้ด้วย
ไปสู้ไปสู้
แล้วเข้ากระดาษนะเข้ากระดาษ
เฮ้ย
เบรกเบรก
กูไปเลยนะ
กระดาษตัว
เจ็บเจ็บไซเฟอร์เจ็บนะไซเฟอร์เจ็บ
ถอยลงมา
มัน rotate ปะ
ถอยถอยถอย
โอเคเดี๋ยวกูดูเอไว้ก่อนโทษเลยวะเฮ้ยมันเออไม่มี smoke เล่น heaven นะเพื่อนสวยไหม
อะไรเพื่อนเก็บอยู่นะเพื่อน
ดูกลางอยู่ดูกลางอยู่
ไซเฟอร์เจ็บมากอ่ะ
ตัวท้ายตัวท้าย
โอเคได้อยู่ไหน
ไปดาว
ก็อยู่ติดเบื่อบนเพื่อนวินโดว์วินโดว์
ไอตัวนี้มีปืนปะน่าจะมีนะ
ไม่มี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 ไม่เดินเลย
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวมัน save อยู่
สวย
สี่วะ
สไปร์เพิ่งเข้าลึกนะอย่าสไปร์ไป drop นะเดี๋ยวผมจะให้ rotate มา
เปิดตำแหน่งปะล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
มากลับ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 มา
ไม่อ่ะเจ็ดโลเจ็ดไม่โลหรอก
กลับมาแล้วเข้า C เลยเข้า C เลย
เจ็ดระวังมีตัว
อือฮึ
ลองวินโดว์ไว้
สวยเขาซีเขาซีโดนโดนสวย เดี๋ยวผมดักกระดาษให้
ไซเฟอร์ไปเล่นลอง
โอ้
เล่นลองเล่นลองเล่นลอง
โคตรแย่
ผมดักกระดาษเอง ลงมาจากบี
แอนดอไม่เอา
กูไม่ทิ้งยาวแล้วเมก
Show you scary omen.
เดี๋ยวมันสแกนเออ่ะ เออ โอ้ย
บี
เดี๋ยว
สรุปไม่ได้นะ
มาช่วยกันพีกใจเย็นนะเว้ยมาช่วยกันพีกนะเว้ย
เฮ้ยถามจริงโคตรเจ็บ เอาเรื่องเนี่ยเขาเอาเฮ้ยเจนไม่มีหิวนะ ไม่น่าวัดเลยว่ะ
น้องอย่าทิ้งเองนะ
โอเคโอเคโอเคกูดูไว้ให้
ในลูกหนึ่ง
วันนี้ไม่ชินไม่ได้วอร์มตั้งแต่
เฮ้ยมันเข้ามามันเข้ามามันเข้ามา
เข้าสี่แล้วใช่ปะ
กูเบรกแล้ว
โอเคสี่แล้วสวยจัง
เจ็บเจ็บไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดน
เฮ้ยบีน้ำแข็งบีแตกเพื่อนวอวอบีแตกระวังสวย สวยแจง สวยเพื่อนสุดยอดจับจับเฮ้ยระวังไอ้แจงระวังระเบิดก่อเสียมึง
ยิงไม่โดนเลยวะทุกคน
ให้ดักก่อนวะล่ะเดี๋ยวเราพุชเข้าไป โอ้ ระวังระวัง
มีตัวหนึ่ง
โอเมนดัก
ใช่ฮะ ไม่ไม่มีคนไปกับโอเมนคนหนึ่งดิ แล้วก็บายเข้าไป เออเคโอมากับผมเคโอมากับผมเลย
พร้อมนะ มาละ
เอาเลยกัดเอาเลย
ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย ซ้ายซ้าย ซ้าย
สวยสดในในท้ายมี ตาย
อะไรเอ้าไปโดนตุ่มดีโหลด
วางวางวาง
One enemy remaining.
ท้ายกับพิษ
สวยฮะ
กี่เมตรวะ เมฆเมฆอยู่ปะเมฆ เมฆ
เอาไว้หน่อยหัวนอนอ่ะ
กูดูช็อตนะเมฆ
มามาซี มันยิงมีดซีกูอะ โอ้โหเจ้ย
นี่มีอติแต่ปืนแย่หมดเลยวะ ถ้าเข้าไล่รีเทคยากอยู่ กูยังไม่ทิ้งเอนะเพื่อน
อ้วนอ้วน
อย่าแม่งเข้ากระหลาดมาได้เฮีย
เอว่ะ
เออโทษว่ะ timing แย่เลย มันย่องมาระวังนะ ลองลองก็มี
วอเตอร์ไม่ไม่มีไม่มี
แทนแล้วนะ
Spike planted.
ข้างในในในนี่ตัวนึง
เฮ้ยโหใช้ skill ไม่ได้
สวยจัง
Last player standing.
ตัวนิวหลังขึ้นมาเพื่อน
เอาสักตัวนี้ก็ได้นิว
โอ้
สวยสวยสวยละ
ร้อยหนึ่งหมดเลยอ่ะ
ตอนนี้กูพลาดเองไม่เป็นไรอีโคเรา
รอรอเล่น rotate กันได้ฮะ
เล่นคุมแบบ
ซีก่อน
เดี๋ยวถอยก่อนเขาจะปามีด
มันยิงมันยิงมีดได้อะ
ถอยถอยเลยจะได้ไม่ได้ยินเสียงปืน
ถ้าเขาไม่ถ้าเขาไม่กันแบบหนักจริงๆเราเข้าได้ มี เค โอ ตัวหนึ่ง
เค โอตัวนึง
เอาไหมผมมีใบ
เอาครับ
หลังซ้ายมีตัวหนึ่งตัว เค โอ อ่ะ
ไปไปไป
เฮ้ย เค โอ เจ็บ เค โอ หลังซ้าย
เฮ้ย
กำมึงจะโดดยิงทำไมวะ
One enemy remaining.
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ต้องไม่ต้องใช้อันตีกันเอ้ยถ้าเล่นได้ก็เล่น
ขวาขวาขวาสองตัว
โอเมนเจ็บอ่ะ
ตรงเนี้ยแล้วก็ขวาใกล้
ไม่เป็นไรสวยแล้วห่างกันไม่มากสกอร์ห่างกันไม่มากกว่าอยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ไปโดน
เราเราเล่นไปเด็กเชียร์เนาะ
โอ้ยแจ้งก่อนเล็กนั่นน่ะ
ได้
เฮ้ยยิงไม่ทัน
กะหลาดกะหลาดเขาชอบเข้ากะหลาดแล้วตัด
เออมันสโมกกระหลัดโอ้ย
นี่ต้องมาช่วยแจ้งละ
สโมกทำมันนะ
ไอ้นิวนิวชาแวบดูนิวมึงไม่ต้องไปวัดเข้าใจปะ
ตกใจ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
โอ้โหร้อยหนึ่ง
ไอ้ผู้หญิงห้าเลย
Last player standing.
สวยลิง
ล่าล่าไปใกล้
กูฟังไม่ไม่ค่อยชัดกูไม่ค่อยมั่นใจ
โอ้โหที่มันยิงกูสะดุ้งเลยอ่ะใจหมดเลยตึงเกินไหมเปล่า
เขาไม่น่ากล้าขนาดนั้น
มีอันตินะมีอันตินะ
ตีพร้อมเกือบทุกคนนะ
มันแยกกันไซส์แยกกันหลายแบบไซส์ไซส์ละคนไม่ก็สองคนเดี๋ยวตายไม่ไม่เอ
เอาเอเลยเอาเอเลยข้างล่างเอาเอเลย
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบไอ้เชี่ยมันวัดกับกูไม่ได้ว่ะไอ้ไอ้มันน่าจะไอ้เลน่าจะไปขอคิวนะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอย่าคิดว่ามันโลมากเพื่อนแฟดแฟดสวยเคโอโรเทตมาจากบี โอเมนบายไปเลยซีทีอ่ะโอเมนโอเมนบายไปเลยซีทีอ่ะเออบายไปเลยมันจะได้เข้าใช้ยากลงมันแฟดแล้วไม่ต้องพีคไม่ต้องพีคถ้ามึงพีคหัวมึงถ้าบนหัวมึงตายได้โอ้โหโอ้โหจีจีว่ะสวยมีอีกซีทีหมดเลยตัวท้ายอยู่ข้างบน
ข้างบนข้างบนข้างบน
ยิง
เฮ้ย
ไม่ตาย
เฮ้ย
ดิฟเอ็มโทษโทษโทษมาแบนมาแบนดิฟเอ็มดิฟเอ็ม No
ต้องเล่นดักตัวเจ็บจริงๆวะ
ถ้าเขาวัดอะวัด
เราดันสักไซส์นึงเดี๋ยวให้ผมแยกเล่นนะ
ว่าตายเนาะเอ้ย
เออไม่เป็นไรค่อยๆเล่นใจเย็น
ดูกูแค่แหละ
จัดไปวัดดิ
ดูกูน้อง
ทามมิ่งไม่
อย่างนี้อย่างนี้ไม่เสียตรงมึงนะเนี่ยลิง
ไม่ ทามมิ่งกับแบน
ไม่ดูเองใช่ปะ
ต้องมีนะคุณ คุณ
ได้ยินเสียงปะตรงไหนปะ
ไม่ยินอ่ะ
เฮ้ยซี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 
ผมให้มัน
ไอ้ลิงลิงเล่นกระดาษก็ลิงอย่าปล่อยอย่าปล่อยอย่าปล่อยกระดาษลิง
นิวนิว
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เล่นเป็นงานเกิน รอได้ในบอมสองแล้วหายตัวนึง
เปิดลิงอีกตัวนึง
ลิงลิงใจลิง
สวยลิงนิวนิวเอ้ยเดินเลย
เฮ้ย
ขวาตัวท้ายขวาตัวท้ายสวยเพื่อนยอดจบ
เฮ้ย
ที่ต้องเที่ยเลย
ยังไม่ร้านเราเลยนิว
เดี๋ยวจน
เล่นเบียนดีกว่า
โอ้บียากเลยดิ
มีโอเมนเหมือนเดิม
อุ้ยไม่ได้มองไอ้เหี้ย
ข้างบนวะอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนไม่ได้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  รอรอได้รอได้
มีสี่สตรีนี้
สวย ตามเข้ามาซี
โอ้ขวามี
สโมกสโมก
นี่นี่
ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้ไม่เป็นไร
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
โอ้
Last player standing.
โอ้โห
กูเล่นพลาดบ่อยจัง
กินพ่น
ไม่เป็น skin อะไรวะ Battle Pass เหรอ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูก็หารหัสนี้ละรอสักที
เย้พ่อหนุ่มหลายพ่อหนุ่มหลายรหัสไอ้เหี้ย
ตั้งเครดิตหรือไง
ตั้งตัวไอ้ไอ้ลิงมัน
เอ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 
กูระเบิดเบรกกันนะเมฆ
เฮ้ยสโมกไม่ได้วะ
อุ้ยโทษว่ะเก้าสามเก้าสามโทษเลยโทษเลยเลยมาดิ
เอาไอ้เมฆโอ้โหชิบหายละ
ไอ้นี่เก้าสามนะ
อะไรไม่อะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไอโอเมน
โอ้ยลิงสโมก
เอ้ามันไม่โดนเหรอวะ
ไม่เข้าวะ
ไม่สโมกไม่โดนเฮ้ยกลับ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 ไปดิ
ถอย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 
ไปไปไปก็อาจจะซีนะไม่ซีก็เจาะวอลกลาง
เนี่ยเอ้ย
กระโดดเข้ามา
ไม่ตอนนี้เขาเสียตายแล้ว
เขาเอามาตัดกูไป
แน่
เฮ้ยโหหัวกระดกหัวกระดก
Spike planted.
เฮ้ยแกก็ยิงกันประจำเลย
จะขอเรื่องอย่างวะ
เฮ้ย ยิงเราอยู่นั่นแหละแก
เป็นพิกัด
มาจะต่อเรื่อง
พีคเลย
แค่ปามีดก็พอ
เฮ้ย ตรงไหนอะเมื่อกี้
เอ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 
เขาน่าจะเล่นเล่นห้าว่ะมาเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
สวยดักเฮ้ยสวยอะเฮ้ยนี่ สวยครับ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ต้องเข้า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 
ตายหนึ่ง
สวยสวยสวย
โอ้โห
One enemy remaining.
ไอ้เหี้ย
โอ้โหพี่สะบัดมาโดนได้ไงวะ
ตามหมดแล้วเหรอ
โอเคโอเคจะจะรัดปะจะรัดปะ
เล่นเล่นรีบเฮ้ยกระตุกอ่ะเฮ้ยผมมองผิดเลย
เขากลับไปเนี่ยนะ
ตัวหนึ่ง
เจ๊ตัวหนึ่งกระหลาดใช่ปะสวยเจ๊อยู่ไหนวะเมื่อกี้เจ๊ยังมาสแกนโดนสวยเพื่อน
ขอบคุณเฮ้ยเขาบาสู้เลย
สวยเมก
เขาบาสติงเกอร์ห้องหลังสี
เฮ้ยเสียงเสียงอยู่นี่ปะ
ตลาด
เออกระหลาด
เกกระดาษ
โอ้จุกดุกว่ะ
เขาบาสู้อ่ะเขาบาสู้
รอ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 ใจเย็นสวยลิง
โอ้โห
สวยมาดิเออสวยเพื่อน
ฟังลิงสุดเกิน
พกพกพกปาเทนพกปาเทน
เฮ้ยสี่วะ
รอก่อน ถ้าบีมึงสโมกตรงนี้
ซีลองไม่เห็น
รอก่อนฮะ
จะมีสโมกเอไซเฟอร์จากบนให้เป็น
สวย smoke C smoke C smoke C
สโมกซีไป
ซีนะ
สวย
โอเคโอเค
ไปให้ไปให้
สวยกระดาษเข้าป่าวะทำไมได้ยินเสียง
เสียงผมเสียงผม
บอมยังไม่ drop ใช่ไหม
One enemy remaining.
สวย
Spike down. C.
สวย
โอ้ว้าว
มีปืนปะ
ไม่มี
เอาสี่สองเอาสี่ที่สอง
แต่เมื่อกี้เขาปานี้นะเว้ยไอ้เนี่ย
โดนผมมองให้มันนะ
เฮ้ยซ้ายซ้ายซ้ายตัวหนึ่งเมฆเมฆซ้ายตัวหนึ่งเพื่อน
ซ้ายขวาขวา
ขวาขวา
เฮ้ยเสียงมันหลัง
หน้ากูหน้ากู
โอ้ดิวให้หน่อยดิ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เข้าไปแล้วตัวหนึ่งเข้าไปแล้วคิดเดี่ยวเข้าไปแล้ว
เออเข้าไปแล้วไซเฟอร์เข้าไปแล้วไซเฟอร์ในไซเฟอร์ในเฟอร์ไซ
One enemy remaining.
ตรงไหนหลังเหรอใจเย็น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 เล่นสวยเออ
โอ้โหยิงยิงยิงไม่ยิงไม่โดนเลยว่ะ
ตัวไปอยู่บีดีกว่า
กันได้สามไปเลยไปเลยไปเลย
rotate เร็ว
เร็ว
ผมผมเล่นผมเล่นหลังให้ผมเดี๋ยวผมกันตุยให้
เดี๋ยวรอรอมัน rotate เผื่อมัน rotate
ผมว่าจะ rotate นะ
ไปเลยไปเลยก็ได้
รอก่อน
เฮ้ย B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 
สวยครับ
เหมือนจะโลนะเหมือนจะโลนะ
เดี๋ยวผมดักเองฮะเล่น B เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูกระดาษให้เพชรพอร์ตดูเนี่ย
เสียงมีเสียง A อยู่
อืม
แต่
บีเงียบ
น่าจะย่องน่าจะย่อง
ซีลองยังไม่เห็น
เอแน่เลย
ดูกล้องอยู่ ไม่โผล่เลย
ก็อย่าอย่าอย่าแสดง position ให้มันรู้
มีเสียงตีมีเสียงตีใจเย็นใจเย็น
มันมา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 
เอ
มาเยอะเลย
มาไหม
เฮ้ย
เอ้าสโมกผมทั้งนั้น
โหโคตรโลเลยผม
เฮ้ยสวยสวย
เล่นอะไรแมวะเนี่ย
ซีทีเรามีนะ
Last player standing.
โอ้โห
เฮ้ยมันโหดกันยังวะ
โหดดี
เดี๋ยวกูทำให้ก็ได้
ไม่กูคือกูกะเก็บตรงนี้ใช่ป่ะแล้วเดี๋ยวไป A ใช่ป่ะแล้วเดี๋ยวให้มึงวอลไอ้นิว get ป่ะ
ไม่แต่สมมติทำไมก็ยืนสู้เลยเนี่ย
โอเคโอเครอให้หน่อยนะ
เอ้ยกูเดี๋ยวเขา
สวยเพื่อน
เออแค่นั้นอ่ะก็เข้าเลย
แล้วนึงสโมกให้
แจงแจงแจง
โอ้ยสโมกเด้งเลยเฮียนก
หลัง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 ตรงนี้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 หลังหลังไม่ได้เช็คโทษเลย
เฮ้ย
อุ้ยเกือบแล้วไอ้ลิง
มันหลุดออกมาได้ไงวะยิงวอลมาโอ้ยโอ้
สวยสวยคิดแมวตัวท้ายคิดแมวเออคิดแมวซีทีไม่เจอ
ปืนแบบ
แต่ไม่ไม่หลงแล้ว
เอ้ยนิ้วนิ้วเก็บไว้หน่อยนิ้วเออไอแมงก็ได้
เดี๋ยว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 ตานี้เอานี่ป่ะตานี้เอาเอนะนิ้วเดี๋ยววอลให้หน่อยเพื่อน
เขารู้ว่าเราไม่ได้กันแบบของเขาเขาเลยรู้บุกทีเดียวไปเลยเพราะเขาไม่มีอะไรเสียแล้วผมคิดว่านะ
ได้ตัวหนึ่งกระลาดหมดกระลาดหมดชุบกระลาดกระลาดหมดเลยสวยครับรีบ rotate หน่อยดิถ้ามึงไม่รีบ rotate ปืนปืนสู้เขาไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
อยู่ซ้ายอยู่หลังกล่องเขียว
นี่สองตัว
จีจี
โอ้โห
Attackers win.
We move forward.
ตาหน้า
ยิงไม่ได้เลย
ตาหน้าเปลี่ยนด่านปะวะเปลี่ยนแหละ
เดือนละอืม
ถ้าเปลี่ยนอ่ะผมจะได้เล่นโซว่าผมว่าโซว่าเล่นง่ายกว่าเยอะเลย
เดี๋ยวผมเล่น
แต่ว่าคือที่เราแพ้เพราะว่าเขาชนะเราเยอะแล้วมันไม่เราไม่มีปืนเล่นถ้ามีปืนสู้ได้มันก็แบบไม่ได้ง่ายขนาดเนี้ย
จนเลยอ่ะ ตาเกี้ย
ก็ไม่คือ rotate ช้ากันด้วย ปืนเขา Vandal ระยะระยะแบบ ไกลแล้วเรามาเอา Spectre ไม่กระจัดไปสู้ไม่ไหว